ทีแรกท่านเห็นในท่านบอกว่าท่านเห็นในที่ก่อน ท่านนั่งหลับตาแล้วท่านก็เห็นว่าที่วัดภูผาดัก มีถ้ำ ที่พระท่านไปปฏิบัติกัน อยู่จำพรรษากันอยู่ในถ้ำ ท่านก็พาสามเณรไป คือท่านอยากจะรู้ว่าการที่ท่านเห็นในญาณ กับของจริงนั้นไม่มีไหม ท่านบอกคือถ้าขึ้นไปบนยอดภูเขา บนพลานหินเวลามองลงมา ก็จะไม่เห็น มันเหมือนกับมีชะโงกหินนี้บังอยู่ แต่ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นไป ก็เห็นแต่ยอดข้างบน คือถ้ำเนี่ยอยู่ตรงกลาง เวลาจะขึ้นไปถ้ำมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งท่านบอก ต้องปีนต้นไม้ขึ้นไป แล้วกิ่งของต้นไม้นั่นน่ะก็จะพาดเข้าไปในถ้ำคือพอ ปีนต้นไม้ขึ้นไปก็จะ ไปตามกิ่งของต้นไม้นั้นที่พาดเข้าไปในถ้ำพอดี ตอนที่ท่านไปท่านบอกว่า ต้นไม้ต้นนั้นเดี๋ยวนี้ เนื่องจากอายุมากแล้วมันก็ล้มลงตามกาลเวลา ผ่านไป10 กว่าปี ท่านไปดูบอกต้นไม้นั้นไม่มีแล้ว ถ้า จะ ให้ไปชี้ว่าถ้ำนั้นอยู่ตรงไหนนะท่านบอกว่า เอารถไปรับท่านแล้วท่านก็จะพาไปดู วันนี้เนื่องจาก ไป แล้วก็ตั้งใจไปที่ภูผาดักก็เลยยังไม่ได้รับหลวงปู่ท่านไปด้วย ไว้มีโอกาส ไปคราวหน้า ก็จะไปรับหลวงปู่ ที่ท่านเห็นในญาณ ว่ามีถ้ำแล้วก็ให้ท่านไปชี้จุด ว่ามันอยู่ตรงไหน ก็จะขออนุญาตท่านเจ้าวาด ทำบันไดทำ ทางขึ้น ไปถ้ำ เอาไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรม เวลาไปปีกวิเวกหรือ มีโอกาสได้ไป พัฒนา ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมปีกวิเวกสำหรับพระภิกษุสามเณร หรือญาติโยมที่ มีโอกาสได้ไป